มี
โอ้ยเฮ้ยน็อกหนึ่ง
เหลือกี่ตัวพี่หยก
ชุบอยู่ชุบอยู่ ตรงบันไดทางขึ้น
โอ้
ระเบิดไหม มีระเบิดไหม ปาเข้าไป
หนูมี เย้
อยู่ข้างบนนะชั้นสอง
โอ้ย ไม่ผ่าน
ว้าว ขอบคุณมากครับ
ไม่เหลือสามตัว
ตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
โดดลงเลยโดดลงล่างเลยโดดลงล่างพัตเตอร์
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
กระโดดอะไรวะงง
ทำไมกระโดด เฮ้ยนี่เพื่อน เออ โอ้โห ตัวนี้ อย่าไปหามันดิมันจะโดนลงนะ เดี๋ยวหนูเลย โอ้โหดูน้อง เอ้าทำไปดิไม่เอานะ เอามาไม่เอา
ไอ้เรื่อง
ดูเลยนะ
ตายรอ
ไปไปไป นี่เลยนี่ เฮ้ย ฟังมาเดี๋ยวไปรู้ไม่ได้หรอก
ไม่มีใครต่อเราบ้าเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย ขับเข้าไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิ
ที่บอกว่าผมไปได้เลย
นะพูดอะไรอ่ะยังไม่มีชิปเลยนะ
ที่บอกไปล้าง
ลองชิปแล้ว
นี่เลย นะที่ไหนไม่ชิปเลยชิปนั่น ว่า ไม่ชิปเลยไม่ชิปบอกว่า นี่ไงไม่เลย
ใช่ไหนวะมันของจริงไม่ใช่ของพี่ก็มันของไม่ใช่ของ
ไม่บอกเลย
เฮ้ย นะ อย่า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 เอาอีกคนก่อน
ยังอีกยังอีก
โอ้โห ก็ยังดีวะ กี่ตัว หมดยัง หมดยังยัง ใครเอากระสุนลูกซองไปอ่ะ มันอยู่ในบ้านเหรอเฮ้ยมีบ้านนี้อีก มีข้างบ้านด้วย
เยี่ยมมอไซค์
มันโดดออกว่ะ กำลังวนให้พี่เปอร์
เชี่ยมอไซค์อยู่ไหนหมด
สมน้ำหน้าไอ้ควาย
เพื่อจอด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเลย
ตามลองต้องแต่
เราจะไม่ตายนะเพื่อน
เฮ้ยปืน flare มันหายไปไหนวะ ปืนปลอมเปล่า
เอ้ยมีคนโดดแล้วเห็นคนโดดแล้วหน้าเรา
ใครยิงวะ ปืนปลอมแล้ว เอาอยู่ตรงแดง
เฮ้ย
เลย ทุกคนจะบอกว่าจักรยาน
มีรถมามีรถมาอีกคัน
ทำไมลากจักรยานเข้าไม่ได้วะ
มีรถไปมีรถไปมีรถไปหาพวกมึง
โอ๊ยอื้อหือ
มีรถมีคนวิ่งอยู่ตรงนี้ ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่พูดด้วย
มึงเลยเดือดจังวะ
ไม่พูดด้วย ไม่พูดด้วยคิดถึง เยอะ กูขอปั๊มเลือดก่อนนะไม่ไหว
แล้วมันตามขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปไหนขึ้นไปกูเหรอ
เนี่ยมันอยู่นี่มาเหลือง
กูรับไปลุงก่อน มือปืนมือปืน กูมารับแล้วมือปืนมือปืนใช้รถอะไร
จักรยาน
เนี่ยจักรยานไอ้สัตว์เอ้ยโคตรเจ๋ง
อย่าเพิ่ง
อุ้ยไอ้เชี่ย
เดี๋ยว
ได้มือปืนแล้ว
ไหนหมด
ไอ้นี่ปืนสวยดีว่ะสีส้ม
มาเรามีมาเรามี
ทำไมมีจอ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  เขา นี่ไง ไหน ตรงนี้
สัตว์ ระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยระวังหลังด้วย
เดี๋ยว
พวกเรา
เดี๋ยวกู
รู้รู้
พี่ตามไป
เดี๋ยว มันยิงกับใครอยู่หรือเปล่า
ใช่มันยิงกับตี้อื่นอยู่เมื่อกี้กูลาดไปสามตัว ขอปาสโมกกันไว้ก่อนก็ได้
ปาเลยปาเลย
เฮ้ยเด็กระเบิด
ขึ้นรถไปเลยไหมขึ้นรถไปเลยไหม
ไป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 เลย ไปเลยไปเลยไปเลย
เข้าสอง
โอ้โหเขามีเดียวเห็นไหม
บนเขาบนเขา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปไหนไปไหนได้
เดี๋ยวมีหนึ่งคนเดี๋ยวมีหนึ่งคนมีหนึ่งคน ไอ้ดอกมีหนึ่งคน
เดี๋ยว ฮะ ไหน
มึงไปแล้วไอ้สัส
เฮ้ยมันกันอ่ะ
เดี๋ยว มึงอยู่ก็ได้ไป
เที่ยวรถถัง
ต้องอยู่หนึ่งคน
เดียวกูจะบอกว่ากูไม่มีระเบิดอะไรเลยสักอย่างนะ
กูก็ไม่มี
เฮ้ยหลุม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 
เชี่ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
รอดได้ไงวะสัส
เนินไหนเนินไหนเนินนี้เนินนี้เลี้ยวเลี้ยวลงนี้
เอ้ยไม่ทิ้งแล้วนะลุง
ตรงนี้ตรงนี้
กูเนี่ยจะขับชนไปเลยดีกว่า
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ตรงนี้แหละไอ้เชี่ยงู ไอ้สัตว์เจ็บ
เข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้
เร็วเร็วเร็วดูข้างดูข้างนี้เหมือนกูเห็นพี่เป๋า เนี่ย
กูปั๊มยาก่อน
จริงด้วยไอ้สัตว์ ขอแฟดขอแฟดขอแฟด ขอแฟดขอแฟดไปขอแฟดไป เลี้ยวขอแฟดเลี้ยวแฟดกูเลี้ยวแฟดกู
ได้เร็ว
จะตาย
นั่นหนึ่งหนึ่งกูไม่รู้ละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตรงนี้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 
ยัง
ยัง
ยังหิน
หินตรงนู้นอีก
โอ้ย
เฮ้ย
เออ
กูเล็งหินอยู่ไม่รู้ว่ามีตรงนั้นด้วยไอ้สัส
มันจุกเพื่อนละ ไม่
มา นะกูเล็งหินอยู่ไอ้สัสเอ้ย หลังเราก็มีอ่ะหลังเรายิงอยู่นะ
จริงๆบ้านนี้ทำเลดีนะชั้นบนสวยด้วยอยู่นี่หนึ่งคนอีกหนึ่งคนก็ได้ มองเห็นทุกทิศเลย นี่นี่
ไอ้มันสวนเรามันสวนเราก็เดี๋ยว
นี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้แหละตัวนั้นเลย
ทำอะไรจำไว้
เออ
ทางนี้มานะ
ตามมาละ
เออ
เออ
นี่130 เมตรว่ะ มึงแว้นเหรอ
เออ
มึงถามดีแว้นหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
เฮ้ยมีคนมาชุบมีคนมาชุบ ไปดูแล้วไปดูแล้ววิ่งดูแล้ว
ยังไม่ชุบยังไม่ชุบรอมันชุบก่อน
มีกล่องหัวไหม
ไม่มีเลย
ผมเจ็บ
รออยู่บ้านนู่นอยู่
นี่เพื่อนมันอยู่ตรงรถเพื่อนมันอยู่ตรงรถเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้ว เนี่ย ไปละ จะขับรถไปชุบแม่เลยหรือเปล่าวะไม่ใช่ชุบมันอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ชุดทางชุดทาง มันอะไร
เมื่อกี้แหละ
ยิงขามันยิงขามันยิงขามัน สัตว์เอ้ย ทีนี้ไม่มีคนยิงนะไอ้เปรตไอ้เหี้ย หุ้มเกาะหุ้มเกาะหุ้มเกาะมา หุ้มเกาะจิ้มเราหุ้มเกาะจิ้มเรา
กูมีเน็ตกูมีเน็ต
สัตว์ พอเขาปั๊มยาแป๊บนึง แม่ง อีกตัวไปไหน ข้างหลังเคาะนี่เคาน์เตอร์ข้างหลังเคาะเรา
อยู่นี่ อยู่ไอตรงนี้ล้มตัวหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
เคาน์เตอร์เราก็ไปขังไว้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันยิงกูยิงกู เอ้าเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า ในบ้านกูในบ้านกูในบ้านนี้
เก่ง
กูมาไปสัตว์ดิ
มันอยู่ในบ้านกูเรียว เรียวอยู่ในบ้าน
ข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่าง
กูได้ยินข้างล่าง สวย
สวยสวยหมด
นี่นี่ตรง
อยู่ไหนอ่ะ
มีเขียว ผ่านกระสุนมันผ่านกระสุนมัน ไอ้เหี้ยผ่านกระสุนมัน เดี๋ยวนั่งไว้นั่งไว้
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยแย่
ไอ้เหี้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน
แย่ ไปแล้วหาทางแรกแล้วหาทางแรกหาที่จอดหาที่จอดหาที่จอดจุด อืม
เสียดาย ผมวิ่งอยู่วิ่งวิ่งไปข้างหน้าแล้ว เฮ้ยไอ้เปอร์ตาย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงสองตัวสองตัว
สามตัวสามตัว
คอปเตอร์ระวังซ้าย
ข้างบนข้างบน
บน คอปเตอร์คอปเตอร์เสียงดัง
หลังนี่แหละนี่แหละนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละยิงกู
บอกอยู่ บอกอยู่ว่าระวังข้างหลัง ตรงต้นไม้เลย อย่าค้านคอปเตอร์อย่าค้
ตรงรถตรงรถ มาแล้วมาแล้ว ใช่ ใช่ ไอ้สัส
เออนั่นแหละ